สวัสดีค่ะพบกับช่อง แอ๋ว ชาแนล เนาะค่ะเมื่อนี้สิมาพาพี่น้องมาชมแนวทางหวยฮานอยเนาะจ๊ะหวยฮานอยงวดประจำวันที่ สิบสาม เดือน หก สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะค่ะก่อนที่จะเข้าไปรับชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันเนาะค่ะเนาะ นี่ก็จะเป็น สูตร งวดประจำวันที่นะจ๊ะงวดประจำวันที่ สิบสาม หก สี่เนาะ แนวทาง ฮานอย สูตรมัดรวมเนาะจ๊ะเนาะ สูตรมัดรวมสามนอยเนาะจ๊ะเนาะ มัด รวม สามนอย สูตรมัดรวมสามนอยเนาะจ๊ะ ให้เป็นเด่นเนาะ เด่นเจ็ด กับศูนย์เนาะจ๊ะเนาะเด่นเจ็ดกับศูนย์เนาะ เด่นเจ็ดกับศูนย์ เจ็ดห้า เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดสามเจ็ดแปด ชุดกันนะจ๊ะ ชุดกัน สามห้า สามสอง สามเก้า สามสาม เด่นเจ็ด ศูนย์เนาะจ๊ะเจ็ดกับศูนย์เนาะจ๊ะเนาะ มีเจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดแปดเนาะค่ะศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์แปดชุดกันก็มีสามห้าสามสองสามเก้าสามสามเนาะค่ะเนาะสูตรมัดรวมสามนอยเนาะค่ะ ก็ ถ้ามักถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เนาะจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เนาะก็บ่ว่ากันเนาะจ้ะเพราะว่าเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะค่ะ อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตัวที่แอดมักก็จะให้เป็นเจ็ดห้าเนาะจ้ะเนาะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดกับ เจ็ดแปดนะคะเนาะ สามห้านะคะเนาะส่วนติดตัวแอดมักเนาะก็กะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะจ้ะเพื่อมีตัวมักตัวชอบเนาะ กะก่อนสิออกไปก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยจ้า สวัสดีค่ะ